หวานกรอบ
ตะลึงปรึงเพริดมากๆเลยค่ะ กับสิ่งมหัศ
เป็นต้นไม้ที่แปลก
จร
ความแปลกของที่นี่ค่ะ
ว้าสุดยอดมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วรุตายังไม่ไปไหน ยังคงอยู่สวนบ้านพี่อัมพาค่ะ หรือบ้านพี่เทศของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็เดินไปเดินมาก็เจอสะดุดกับสิ่งหนึ่งค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นแต่เป็นสิ่งใกล้ตัวแต่แปลกประหลาด ก็เลยจะให้พี่อัมพามาแบ่งปันว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้
อ๋อไอ้ต้นมะละกอนี้เมื่อก่อนต้นมันสูงมากก็เลยกลัวจะไปโดนสายไฟแล้วมันเกิดอันตรายกับเราก็เลยตัดมันนะคะตัดมันเหลือครึ่งหนึ่งเมื่อก่อนอ่ะมันเหมือนคนเลยมันมีแขนข้างนี้ข้างหนึ่งและก็แขนข้างนี้ข้างหนึ่งมันก็เหมือนคนและก็เลยครอบเอา กระถางพลาสติกครอบแล้วก็ถุงเขียวๆครอบนะคะไว้เป็นคน ไว้ตะเล่อตลกนะคะไว้หลอกชาวบ้านในพวกที่ชอบมองเดี๋ยวมาในบ้านคนอื่นน่ะพอเห็นต้น มะละกอเหมือนกับไอ้ผีอะไรเงี้ยเขาก็กลัวเขาก็ไม่กล้ามองอยู่ไปอยู่มาเมื่อก่อนมันหันหน้าออกนอกถนนอยู่มาอยู่ไปบอกแขนข้างนี้ขาดหายก็เลยมีข้างเดียวนะคะแขนข้างนี้หายเหลือข้างเดียวมันก็เลยหันเข้ามาในบ้านเลย แล้วก็มันเลยเป็นอย่างนี้เป็นแขนที่มีลูกให้ลูกให้ผลนะคะเนี่ยมีตลอดลูกหวานมากรสชาติดีนี่ก็ต้องเลยใช้ไม้พยุงไว้นะคะอย่าให้แขนมันหัก
ด
อายุนานมากเลยค่ะตั้งเป็น10
ู
ปีเลยนะคะมะละกอต้นเนี้ยอายุยืนมากเลย
ว้า 10 ปีมา
10 ปีเลยค่ะ
บัวอายุ
แล้วกลายเป็นว่าเนี่ยมีลูกมีกิ่งเล็กออกมาเนี่ยมีแขนงออกมาเห็นไหมฮะออกไปอีกแล้วกงกิ่งแสดงว่าต้นเขา
อุดมสมบูรณ์หรือแข็งแรงมาก
ทนมากเขาทนมาก ถ้าเป็นคนก็อายุยืนนะเนี่ยนะคะ ทีนี้ที่ใต้ต้นในกระสอบคือกระสอบขี้ไก่นะคะหมักไว้ให้มันได้ที่ได้เดี๋ยวก็ไปไว้เป็นปุ๋ยไปโรยกับที่อื่นด้วยโรยต้นไม้ต้นอื่นด้วย มันคงได้กับขี้ไก่หรือมูลไก่เนี่ยค่ะ มันก็เลย
แค่วางเอาไว้ใช่ไหมคะ เขาก็ได้
แค่ วางไว้เฉยๆ
แค่วางไว้เฉยๆหมักไว้เฉยๆวางไว้ใต้ต้นเฉยๆยังได้อานิสงส์ขนาดนี้ขี้ไก่จากสวนของพี่อัมพานู่น
ใช่ จากเล้าไก่
จากเล้าไก่แล้ว มะละกอ มีใครเคยเห็นไหมคะ
มีแขนสองข้างใช่
อายุยืนยาวเป็น 10 ปีแล้วมีแขนสองข้าง
นี่แขนด้วนไปแล้วกลายเป็นคนพิการไปแล้วเนี่ย
แล้วก็มาม้วนอย่างกับงวงช้างและก็มีลูกมาเป็นแบบนี้โอ้โห หอมหวานอีก
รสชาติดีหวานดีหวานกรอบ
ตะลึงปรึงเพริดมากๆเลยค่ะกับสิ่งมหัศ
เป็นต้นไม้ที่แปลก
จร
ความแปลกของที่นี่ค่ะ
ว้าสุดยอดมากๆเลยค่ะ บ้านสวนเกษตรพอเพียงของพี่อัมพานะคะ เรามีแค่นี้หลากหลายทั้งดอกไม้ทั้งพืชผลทั้งสมุนไพรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วรุตาก็อยากแนะนำให้กับทุกๆท่านนะคะ หันมาทำเกษตรกันค่ะ เพื่อเราจะได้มีอยู่มีกินไม่เดือดร้อน ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตแบบไหนเราก็อยู่ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย